สวัสดีค่ะทุกคน Next Next Channel พบกันในเล่าเรื่องผีค่ะ เล่าเรื่องผีเรื่องนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ เรื่อง เป็นรปภ.เห็นผี เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดจากประสบการณ์จริงของน้าเขยค่ะ ในสมัยนั้นน้าเขยได้เป็นรปภ.ก็คืออยู่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสระบุรี มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ได้เข้ากะดึกรวมกับเพื่อนอีกสองคนค่ะ ในคืนนั้นก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเดินตรวจในบริเวณรอบโรงงาน รอบแรกก็เดินตรวจกันสักช่วงประมาณทุ่มเศษ ก็เหตุการณ์ก็ปกติดีก็มานั่งเฝ้าตามจุดเหมือนเดิมค่ะ ทุกๆสองชั่วโมงก็จะมีการเดินตรวจกันภายในโรงงาน พอสักช่วงประมาณตีหนึ่ง ก็เป็นช่วงของน้าเขยที่จะต้องเดินตรวจในรอบนั้น น้าเขยก็เดินตรวจรอบโรงมาโรงงานในรอบนี้คือตีหนึ่ง ก็เดินตรวจปกติค่ะ แต่รอบนี้น้าต้องตกใจค่ะ เมื่อเดินผ่านในบริเวณโกดังเก็บของที่หนึ่งในโรงงานแถวนั้นนะคะ อยู่ๆก็มีเหมือนคนเดินผ่านหน้าไป ลักษณะใส่ชุดสีขาวผมยาว น้าก็เลยตกใจ ก็คิดว่าไม่ใช่ผีค่ะตอนแรก คิดว่าเป็นคน ก็เดินตามไปดูค่ะ แล้วก็ถือกระบองคู่กายไปด้วย รปภ.เขาก็จะมีกระบองสำหรับไว้ป้องกันตัวเอง ก็ถือกระบองติดมือไปแล้วก็เดินไปในบริเวณที่เห็นคนเดินผ่าน ก็เดินเข้าไปใกล้ในบริเวณที่เห็นนั้น ตอนแรกก็ยังไม่เห็นว่าจะมีคนเดินหรือเป็นอะไรต่อ หลังจากที่เห็นตอนแรก แต่พอหันหลังกลับเพื่อจะไปเข้าในจุดที่จะต้องนั่งเฝ้าต่อ น้าก็ต้องตกใจแล้วก็หันหลังอย่างไวค่ะ หันกลับไปดู ด้วยความรู้สึกที่ว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ด้านหลัง น้าเขาก็เลยหันหลังกลับไป เท่านั้นล่ะค่ะเพื่อนๆ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว ผมนี่คลุมหน้าเต็มไปหมดเลยค่ะ แทบมองไม่เห็นใบหน้าเลย แล้วก็ใส่ชุดสีขาว ชุดก็จะเป็นคล้ายๆกับ เหมือนชุดพยาบาลค่ะ ก็ ชุดขาวทั้งหมดแล้วก็คลุม เลยหัวเข่ามาประมาณคืบหนึ่งได้ นะเขาก็เล่าให้ฟังว่าในตอนที่เห็นก็ตกใจค่ะ ก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่คนแน่ๆ นะก็เลยตั้งสติ แล้วก็มอง นิ่งๆ แล้วก็ อธิษฐานในใจ ว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะทำบุญตักบาตรไปให้ อย่ามารบกวนผมเลย ผมก็มาทำมาหากินเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้จักคุณเหมือนกันว่าคือใคร แล้วเป็นอะไรตายที่นี่ แต่ตอนเช้าจะไปทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เท่านั้นแหละค่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ หายวับไปกับตาเลย นะเขาก็ตั้งสติแล้วเดินกลับมาที่ป้อมตามจุดเดิม พอตอนเช้าค่ะ ประมาณเจ็ดโมงเช้าเขาก็ออกกะออกกะกันเพื่อเปลี่ยนกะใหม่ให้คนอื่นมานั่งต่อ ก็หมุนเวียนกันไปแบบนี้ พอตอนเช้า นะก็เล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ หลังจากกลับไปพักที่หอพัก ก็เล่าให้ฟังว่าเห็น อย่างที่เห็นเมื่อคืนนี้ แล้วมีใครเจอไหม ก็เลยถามทุกคน ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เคยเจอแล้ว แต่ก็ไม่กล้าบอก กลัวว่าทุกคน ที่รู้ก็จะกลัว ไม่สามารถเป็นรปภ.ต่อได้ น้าเขยก็เลยบอกว่าบอกเถอะ ถ้ามีอะไรต่อไปนี้ให้บอกกัน เพราะ ก็ไม่ใช่คนกลัวผี ถ้ากลัวผีคงไม่มาเป็นรปภ.แน่นอน ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์จริง สำหรับอาชีพรปภ.คนหนึ่งค่ะ ก็ให้เพื่อนๆรับฟังโดยใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของรปภ.คนหนึ่งค่ะ ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมีเรื่องต่อไปจะเล่าอะไรให้ฟังอีก เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ